1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมหลักสูตรต้านทุจริต ภายใต้นวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามแนววิถีชีวิตใหม่สู่โรงเรียนสุจริต ของโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี จากนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การบริหารงานของผู้อำนวยการจรัสชัยเสริกภูเขียว โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยามีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแก่นักเรียนในเขตบริการ โดยในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 562 คน เปิดทำการเรียนการสอน 2 ระดับชั้นได้แก่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รวม 20 ห้องเรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายให้โรงเรียนทุกโรงเรียนจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ของตน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าว โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยาได้ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนและออกแบบการจัดการเรียนการสอนโดยยึด 6 มาตรการหลักในการป้องกันโรคโควิด -19 มีการสำรวจความพร้อมของนักเรียน และเลือกรูปแบบการจัดการเรียนที่เหมาะสมได้แก่ รูปแบบออนไลน์ โดยโรงเรียนดำเนินการอย่างเป็นระบบตามวงจรการควบคุมคุณภาพ หรือ PDCA ขั้นตอนการวางแผน สร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน เช่น Line Messenger หรือโทรศัพท์ในกรณีที่ไม่สะดวกใช้ช่องทางออนไลน์ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ โดยใช้ Google Form เพื่อใช้ในการวัดผลและประเมินผล แก่คณะครูและนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ครูจัดทำใบงาน ใบความรู้ สื่อ และนวัตกรรมต่างๆ เพื่อใช้ในการเรียนการสอน ขั้นปฏิบัติ ครูผู้สอนสร้างห้องเรียนออนไลน์ เช่น Google Classroom หรือช่องทางการสอนออนไลน์อื่นๆ เช่น แอปพลิเคชัน Google Meet Zoom ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด Facebook Messenger Facebook Line ตามความถนัดของครูและความพร้อมของนักเรียน จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสนุกกับการเรียนรู้แบบ Active Learning
คนที่สามคือของ
หากเป็นการสอนในห้องเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนจะส่งใบงาน
ของใคร
สื่อการสอนหรือลิงก์ในการเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียน
ตอนนี้นะคะเรากำลังพูดถึงเรื่องของชื่อของสารประกอบอินทรีย์นะคะซึ่ง
จากนั้น ก็ดำเนินการเรียนการสอนตามแผนการเรียนรู้ที่ได้ออกแบบไว้
การเรียกชื่อ
ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นั้น ครูได้ศึกษาและนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้อย่างหลากหลาย เพื่อกระตุ้นความสนใจ สร้างความสนุกสนานและให้ผู้เรียนเข้าใจสิ่งที่เรียนมากขึ้น โดยสอนนักเรียนทุกระดับชั้นให้เข้าเรียนตามตารางเรียนตามรูปแบบที่นักเรียนเลือกไว้ และในระหว่างนี้ ครูผู้สอนและครูที่ปรึกษาประจำชั้น ได้คอยดูแลกำกับติดตามการเข้าเรียน สอบถามปัญหาอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้ หากพบว่ามีปัญหาก็รีบดำเนินการแก้ไขปัญหาทันที ขั้นการติดตาม ในการจัดการเรียนการสอน ครูมีการวัดและประเมินความก้าวหน้าในการเรียนของนักเรียน โดยการประเมินสภาพจริง ทั้งด้านความรู้ความเข้าใจ ด้านทักษะกระบวนการ และด้านคุณลักษณะด้วยวิธีการที่หลากหลาย ยืดหยุ่นตามบริบท มีการบูรณาการกับการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรณภาบุญจันทร์เลขที่
โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมิน
20 วันนี้จะมาท่อง
ครูสรุปและรายงานการจัดการเรียนการสอนต่อผู้บริหารสถานศึกษาตามลำดับ โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยาสามารถดำเนินการจัดสอบกลางภาค โดยใช้แบบทดสอบออนไลน์ ผ่าน Google Form นักเรียนสามารถเข้าสอบได้ 100% ขั้นการพัฒนาและปรับปรุง จากการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ครูได้มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC และได้รับการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรูปแบบออนไลน์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี จากการจัดการเรียนการสอนพบว่ามีนักเรียนบางส่วนได้ออกจากระบบ ดังนั้น โรงเรียนจึงได้มีการประชุมครูแต่ละสายชั้น และแต่งตั้งคณะทำงานออกเยี่ยมบ้าน เพื่อรับทราบปัญหาและดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้หลักการ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในยามวิกฤตโควิด-19 หยุดเรียนออนไซต์แต่ผู้เรียนจะไม่หยุดเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจและร่วมกันใช้นวัตกรรมช่วยส่งเสริมให้นักเรียนในการเรียนที่ดี เป็นคนดีมีคุณธรรมและจริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนสุจริต